โดนลิขสิทธิ์นะฮะเราจะแก้ยังไงนะฮะวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆนะฮะที่มาบอกเพื่อน จะมาบอกเพื่อนๆนะฮะว่าวิธีแก้ลิขสิทธิ์ หรือว่าเปลี่ยนลิขสิทธิ์เพลงนะฮะทำยังไงครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆครับไม่ต้องกลัวนะฮะวันนี้ผมจะมาบอกถ้าพร้อมที่จะไปดูกันนะครับ ก็ ไปกันเลยครับผม
พอเราเข้ามาหน้าแรกเรานะฮะ จะมีคำเตือนนะฮะที่โดนลิขสิทธิ์ตรงนี้นะฮะ view option นะฮะ กดเข้าไปนะเพื่อนก็จะเห็นนะฮะข้างล่างนะฮะจะเขียนว่า เออโดนเห็นไหมไฮไลท์ตรงนี้ฮะว่าเราโดนลิขสิทธิ์ตรงไหนเวลาเท่าไหร่นะฮะกี่นาทีฮะ เราก็คลิกกดทางขวานะเขียนว่า replace song นะครับ คือหรือว่าเปลี่ยนเพลงนะฮะเขาจะมี list เพลงนะหลายเพลงนะฮะขึ้นมาตรงนี้ให้เรานะฮะเราก็สามารถเลือกดูได้สไลด์ดูแล้วก็เปิดฟังดูนะฮะว่าเพลงไหนเพราะสำหรับคลิปเราหรือเปล่านะครับ ก็กดฟังเรื่อยตามที่เราชอบเลยนะฮะว่าเพลงไหนมันเหมาะสมดีนะฮะ สามารถกดทุกเพลงทุกเพลงเลื่อนดูฮะ อันไหนที่คุณชอบใจกับเพลงนะฮะ เมื่อคุณเจอเพลงที่คุณชอบแล้วนะฮะก็ลองกด add เข้าไปดูนะฮะกด add ปุ๊บจะเห็นใช่ไหมครับเวลาใช่ไหมคำดำมันยังแดงอยู่ฮะเพราะว่าเพลงที่เราเลือกเนี่ยกับลิขสิทธิ์ที่เราโดนเนี่ย มันไม่เท่ากันนะฮะมันถึงไม่สามารถเปลี่ยนได้นะฮะเราก็ต้อง remove นะฮะกดคำว่า remove หรือว่าลบออกนะฮะหรือไม่เราก็หาคำว่าเออ เพลงใหม่นะฮะที่ที่เวลาเกินหรืออะไรเงี้ยฮะหรือว่าเหมาะเวลาตรงนั้นนะฮะ อย่างเช่นลิขสิทธิ์ผมโดนเนี่ยสามนาทีกว่าไหมพอเรากดปุ๊บ สีน้ำเงินก็จะเข้ามาปุ๊บแล้วก็สีตรงนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีเทาๆนะฮะ พอได้ปุ๊บเราก็กดตรง save เลยนะฮะเห็นไหมฮะเราก็เลื่อนดูอีกทีได้นะครับ กดที่ save เลยฮะปุ๊บแล้ว save อีกทีนะครับ และแค่นี้แหละครับพี่ยูเขาก็จัดการเอ่อ system เขาจัดการเปลี่ยนเพลงให้เรานะเราแค่รอนะครับเวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าๆนะฮะ เออเขาก็จะปรับลิขสิทธิ์ให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้อย่างเหมือนเดิมเลยฮะไม่ต้องไปกลัวนะฮะถ้าโดนลิขสิทธิ์เรื่องเพลงเรื่องอะไรฮะก็สามารถตัดได้หรือไม่ก็แค่เปลี่ยนเพลงฮะพอจบเราก็กดตรง X นะฮะให้มันออกไปเนี่ยครับแล้วก็รอแค่นั้นเองครับทุกคนครับง่ายๆนะครับอย่าไปเครียดนะฮะเวลาโดนลิขสิทธิ์บางคนอาจจะบอกว่าลบคลิปเลยได้ไหมไม่ต้องลบครับทำแค่นี้ครับง่ายครับผม